โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THEKOP หลังจากที่เราห่างหายกันไปนานนะครับผมกลับมาแล้วครับท่านผู้ชม และวันนี้นะครับเราอยู่กับเกม Happy Dummy ครับเป็นเกมที่เล่นแล้วได้เงินจริงนะครับเป็นเกมที่ผมเล่นมาเนิ่นนานและยาวนานมากๆนะครับได้ปีกว่าแล้วนะครับและตอนนี้นะครับผมก็ยังเล่นอยู่เหมือนเดิมนะครับและผมแลกบัตร ที เอ็ม ไปเมื่อวานเนี่ยแลกบัตร ที เอ็ม ไปสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับหลังจากที่ผมแลกเสร็จนะครับผมจะมาทำการเติมให้ดูนะครับว่าบัตร ที เอ็ม เนี่ยมันสามารถเอาไปทำอะไรได้บ้างเนาะก่อนอื่นเลยนะครับเกมนี้มีดาวน์โหลดช่อง iOS และ Android ใครที่อยากดาวน์โหลดใครที่สนใจนะครับลิงก์อยู่ใต้ปักหมุดคอมเมนต์กดและเข้าไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับหลังจากที่ดาวน์โหลดเสร็จนะครับล็อกอินอะไรเข้ามานี้เสร็จก็เกมนี้เป็นเกมที่หา coin นะครับซึ่ง coin ผมมีอยู่ หนึ่งแสน coin เนี่ยผมจะแลกให้ดูด้วยนะครับวันนี้ผมจะถอนให้ดูด้วย หนึ่งแสน coin เนี่ยก็เท่ากับ หนึ่งพัน และ หนึ่งพัน บาทเนี่ยสามารถเอามาใช้เป็นเงินสดเงินชีวิตจริงได้นะครับเหมือนผมนะครับผมก็แลกไปเมื่อวานนะครับแลกไปเมื่อวานเนี่ยหลังจากที่เราแลกเสร็จนะครับเราตรงตรงเนี้ยตรงที่แลกเนี่ยเห็นปะเราจะมาเอาตรงบันทึกตรงนี้นะครับบันทึกตรงนี้เนี่ยผมแลกไปเมื่อวานเห็นไหมนะครับผมแลกไปเวลาสามทุ่มสี่นาทีนะครับมันก็จะเข้าวันนี้นะครับเนี่ยให้เราเอารหัสสิบกว่าหลักอยู่ตรงนี้เนี่ยกดคัดลอกไปปุ๊บนะครับหลังจากนั้นแล้ว เราก็มาเข้าแอป True Money นะครับผมจะเอาเป็นเงินสดเนาะแอป True Money Wallet นะครับปุ๊บนะครับสะดวกมั่นใจปลอดภัยล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ตอนนี้ผมมีเงินอยู่สามบาทเนี่ยผมจะเติมเข้าบัญชีนะครับกดเข้าไปตรงเติมเข้าบัญชีตรงนี้นะครับแล้วเลื่อนขึ้นนะครับแล้วก็กดเข้าไปตรงบัตร True Money นะครับ บัตร True Money นะครับสิบสี่หลักตรงที่เราคัดลอกมานะครับกดวางเลยนะครับหลังจากนั้นกดถัดไปกดยืนยันนะครับแล้วมันก็จะเข้าเลยนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเป็นไงเงินเข้าเรียบร้อยเมื่อกี้มีสามบาทตอนนี้มีเจ็ดร้อยห้าสิบสามบาทไปดูบันทึกนะครับเงินก็เข้านะครับเห็นไหม เงินเข้าแล้วนะครับและ True Money มีกิจกรรม ลุ้นด้วยนะเนี่ยกิจกรรมตัวนี้เนี่ยใครที่ยังไม่เล่นก็รีบไปเล่นนะครับเนี่ยผมแนะนำเพื่อนได้แค่หนึ่งคนเองนะครับสูงสุดได้เยอะนะครับกิจกรรมนี้แต่ว่าผมไม่ได้เล่นไงนะครับผมขี้เกียจแนะนำเพื่อนโอเคครับคุณดูหลังจากนั้นนะครับเราเข้ามาอยู่ในหน้าของเกมเหมือนเดิมดีกว่าเนาะ ซึ่งหน้าของเกมเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับมีคอยอยู่นะครับผมจะแลกให้ดูนะครับหรือว่าถอนเงินนั่นแหละนะครับจำนวน หนึ่งพัน บาทนะครับกดเข้าไปตรงแลกบัตรทูนะครับใครที่สมัครครั้งแรกเล่นครั้งแรกนะครับรหัสแรกมันไม่พอนะครับมันจะให้แค่ห้าสิบนะครับก็สามารถเติมนะครับเพื่อทำให้มีคะแนนตรงนี้นะครับใครที่อยากมีคะแนนตรงนี้นะครับทักมาหาผมนะครับผมรับเติมอยู่นะผมเป็นคนลาวผมก็รับนะครับ ส่วนมากคนลาวนั่นแหละครับเติมไม่ได้นะครับผมรับเติมอยู่นะทักเฟซส่วนตัวผมมานะครับเดี๋ยวผมจะทำการเติมให้เนาะหรือว่าใครที่เป็นคนไทยก็น่าจะเติมเป็นแหละเกมนี้เนาะไปนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างสุดนะครับมันจะมีราคา หนึ่งพัน บาทนะครับผมจะทำการแลกนะครับ หนึ่งพัน บาทใช้อยู่ หนึ่งแสน คอยนะครับเหลือสองบัตรเนี่ย ผมจะแลกบัตรหนึ่งเนาะกดยืนยันปุ๊บ ยินดีด้วยส่งคำขอเสร็จแล้ว TrueMoney จะถูกส่ง ถึงคุณภายในหนึ่งหาสามวันทำการก็คือรอหนึ่งหาสามวันก็คือพรุ่งนี้อ่ะพรุ่งนี้หกโมงเช้าครับมันก็จะเข้าเลยนะครับถ้าเราลองรีหน้าเว็บเนี่ยมันก็จะเหลือแค่หนึ่งใบนะครับบัตรเพราะเราแลกไปเมื่อกี้ไงหลังจากพรุ่งนี้แล้วนะครับเดี๋ยวจะมาทำคลิปอีกทีนะครับวันพรุ่งนี้นะครับรอรับชมได้เลยนะครับว่าคลิปพรุ่งนี้มันจะเข้าจริงไหมเนาะ โอเคครับหลังจากที่เราแลกเสร็จอะไรเสร็จนะครับคอยก็จะหักของเราเหลือแค่ห้าหมื่น โอ้โหคอยหมดแล้วหรอ โอเคครับคนดูก็ประมาณนี้นะครับก็สามารถเล่นและหาคอยและไปแลกถอนเป็นเงินจริงได้นะครับและเติมได้จริงด้วยนะครับเงินเข้า TrueMoney สามารถซื้อของในเซเว่นได้โอนเป็นเงินสดกดเป็นเงินสดได้นะครับ TrueMoney ทุกวันนี้ก็สะดวกสบายเหมือนกันครับ โอเคนะครับสำหรับใครที่อยากรู้ว่าเกมนี้เล่นยังไงหายังไงนะครับอื่นๆเลยนะครับก็จะมีเยอะแยะมากมายนะครับที่เขาให้เล่นนะครับไม่ว่าพวกกิจกรรมอย่างเนี้ยเห็นปะ กิจกรรมเล่นแล้วรับมาอ่านได้แถวนี้เนี่ยห้องเพชรแบบเนี้ยเนี่ย มีไพ่แคงมีดัมมี่โอ้มีเยอะแยะมากมายเนี่ยอันนี้อ่ะเอ้ยผมไม่เล่นผมไม่เล่นผมไม่เล่นให้ดู ไม่เล่นให้ดูห้องเพชรเนี่ยสามารถเอาเพชรไปขายได้ด้วยนะ เนี่ย สมมติว่าเราเล่นเนี่ยเราสามารถเอาเพชรไปขายถ้าเรามีเพชรอะ เพชรเราเยอะๆอะไม่ใช่มีเพชรดิ เพชรเราเยอะๆเราสามารถเอาไปขายได้และเวลา login ในแต่ละอาทิตย์เนี่ยก็ยังสามารถรับ coin ได้นะครับเนี่ยทำภารกิจปุ๊บ ในรายวันอ่ะเราจะได้วันละห้าสิบ coin ส่วนรายสัปดาห์เราจะได้สัปดาห์ละหนึ่งร้อยยี่สิบ coin คนดูคูณเอานะครับสัปดาห์หนึ่งเราจะได้เยอะไหมเยอะครับเราก็เล่นไปเรื่อยๆสะสมไปเรื่อยๆ coin ถึงเมื่อไหร่เราก็สามารถแลกนะครับและวิธี ที่ผมอธิบายมาเนี่ยถ้าใครไม่เข้าใจอะไรก็คอมเมนต์ได้นะครับเดี๋ยวผมอธิบายนะครับ และเกมนี้ก็ เล่นง่ายจ่ายจริงนะครับโอเคครับใครที่สนใจลิงก์อยู่ตรงใต้ปักหมุดคอมเมนต์ สนใจกดเข้าไปแล้วไปดาวน์โหลดครับดาวน์โหลดฟรีนี่แหละครับคนดูเมื่อก่อนเล่นฟรีทุกอย่างฟรีถอนเงินก็ฟรีเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เวลาที่จะถอนต้องเติมเงินเพื่อให้คะแนนมันถึงจำนวนที่เราต้องการถอนนั่นแหละครับแต่ว่าเราเติมมาเราก็ได้เพชรเราก็ได้เหรียญและเพชรเราสามารถเอาไปขายได้เหรียญเราก็สามารถไปเล่นได้โอ้มันง่ายครับเกมตัวนี้อ่ะโอเคและใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ